สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ที่น่ารักทุกคนนะครับ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในวิชาคณิตศาสตร์นะครับอ่าเรื่องการหาหอรมอโดยการหารนะครับ ครั้งที่แล้วเราหาหอรมอโดยการหาแบบพหุคูณ แล้วก็ หาโดยการแบบแยกตัวประกอบนะครับ คราวนี้เราจะมาหาคอรนอโดยการ หาร คอรนอคืออะไรจำได้หรือยังนะครับคอรนอคือ ตัวคูณร่วมน้อยนะครับ ตัวคูณร่วมน้อยอ่าคุณครูเคยบอกว่า ถ้ามันเป็นหอรมอนะครับ ถ้ามันเป็นหอรมอมันจะเป็นตัว I ถ้าเป็นคอรนอมันจะเป็นตัว L อ่า เราจะได้ใช้ตัว L แล้วครับ วันนี้เราจะได้ใช้ตัว L แล้วนะครับ วันนี้เราจะขึ้นการหารนะครับขอหาคอรนอโดยการหาร ไม่ยากเรื่องนี้ก็ไม่ยาก ง่ายมากเลยนะครับ อันนี้วิธีเดิมนะครับ หาคอรนอโดยการแยกตัวประกอบเนี่ยจำได้ไหม อันเนี้ยจำได้ไหมนะครับ ที่ให้งานไป ส่วนวันนี้เราจะเอาตัวเดิมนี่แหละ เนี่ยเอาตัวเดิมนี่แหละ เอาโจทย์เดิมนี่แหละ เอาโจทย์เดิมนี่แหละสิบแปดกับยี่สิบสี่ แต่เราจะใช้การหาร หารอะไรนี่หารสั้นหารยาวนะครับ หารสั้นนะครับ วิธีง่ายๆเลย ตั้งไว้เลยครับ หาคอรนอของสิบแปดตัวอย่างนะสิบแปด ยี่สิบสี่ คอรนอฟังคุณครูไม่จำเป็นจะหารได้ทั้ง สองตัวหรือทุกตัว เราหาทีละตัวก็ได้ หาไปเรื่อยๆนะครับ อ่าจนกว่ามันจะเป็นหนึ่งเอาง่ายๆวิธีง่ายๆนะครับ สองเท่าไหร่ได้สิบแปดกับยี่สิบสี่ดูนะ สองเท่าไหร่ได้สิบแปดนะครับสอง เก้า สิบแปด สองเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบ สี่อ่าต่อไปอะไรหารได้อีกสามได้ไหม ได้ครับสามเท่าไหร่สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง อ่ามีตัวมาหารได้อีกไหมความเป็นจริงอ่ะมันมีนะครับ หารต่อไปได้อีก แต่ เราไม่หารก็ได้นะครับอ่า ทำง่ายๆคิดคอรนอคือเอามาทำเป็นตัว L นี่ตัว L ที่คุณครูบอก เนี่ยตัว L ที่คุณครูบอก ตัว L ที่คุณครูบอกเป็นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าตัว L เนี่ยตัว L นะครับ อ่า คนเนี่ยคอรนอก็จะเอามาหมดเลย ตัว I จะเอามา ตัว I หอรมอจะมาแค่ตัวหน้าตัว L คอรนอจะเอามาหมดเลยเห็นไหม ดังนั้นคอรนอของ สิบแปด ยี่สิบสี่นะครับ ก็คือ สองคูณสามคูณสามคูณสี่เท่ากับเจ็ดสิบสอง มาดูตัวอย่างชัดๆดีกว่า หรืออีกวิธีหนึ่งได้เลยนะครับบางคนบอกว่าโอ้ผมขี้เกียจหารยาวครับหนูขี้เกียจหารมันยาวค่ะหนูใช้หกตัวเดียวตัวเดียวเลยได้ไหม ได้ครับ หนูนะถ้าบางคนว่าโอ้หนูไม่รู้จะจบยังไงดูวิธีจบจบง่ายๆเลยเอาง่ายๆครับดูทำแบบนี้ก็ได้ สิบแปด ออกนอกเฟรมแล้วเขียนไม่ได้เลยแล้ว สิบแปด ทำไมปากกากูเขียนไม่ติด อ่า สิบแปดกับยี่สิบสี่ใช่ไหม ดูนะเอาหกหารเลยได้ไหมได้ครับ ถ้าเอาหกหาร คุณครูจะหารให้มันเป็นหนึ่งฟังนะ หารให้มันเป็นหนึ่งเลยเดี๋ยวนักเรียนจะไม่รู้วิธีการจบนะครับ หาให้เป็นหนึ่งเลย หกสามสิบแปด หกสี่ยี่สิบสี่ หาต่อไปอีกเอาอะไรมาหาร สามได้ไหมไหน สามหนึ่งเป็นสามชักสี่ลงมา ง่ายดี คำตอบเท่ากันนะครับ อะไรมาหารเอาสี่ครับ หนึ่งหารไม่ได้ชักลงมา อันไหนหารไม่ได้ชักลงมานะครับ สี่หนึ่งเป็นสี่เป็นหนึ่งแล้วเอามาเลย เอามาคูณกันให้หมดเลยทีเนี้ย เท่าเดิมเห็นไหม ก็คือหกคูณสามคูณสี่คูณหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับเจ็ดสิบสองเหมือนกันนี่ นะครับ หารง่ายมากเลย นี่คือการหาคอรนอง่ายๆนะครับ มาดูสามตัวทีเนี้ย หาแบบสามตัวหาคอรนอของสิบหก ยี่สิบสี่และก็สามสิบหกทีเนี้ย โดยการหารเอามาตั้งเลยครับง่ายมาก อ่า อ่าคอรนอไม่จำเป็นจะหารได้ทั้ง สามตัวหรือทุกตัวหารตัวเดียวก็หารได้นะย้ำอีกรอบนึง นะครับเช่น จงหาคอรนอของสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบหก อันดับแรกเป็นเลขคู่เอาสองก่อนก็ได้เอาสี่ก่อนก็ได้ไงอันไงก่อนก็ได้นะครับ สี่เท่าไหร่สิบหก สี่ สี่ สิบหก สี่เท่าไหร่ยี่สิบสี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่เท่าไหร่ได้สามสิบหก สี่ เก้า สามสิบหกอ่าตัวแรกผ่านไป นะครับ หารไปแล้ว ตัวสองทีเนี้ยสี่หกเก้าอะไรหารได้อีกอ่าเขาเอาสองเห็นไหมสองไม่จำเป็นจะหารได้ทุกตัวนะครับเห็นไหมสองหารได้กี่ตัว หารได้แค่สี่และก็หกและชักอะไรลงมาเหมือนเดิมเก้าเห็นไหมครับเก้าหารไม่ได้เอาลงมาตัวไหนหารไม่ได้เอาลงมานะครับ อ่าดู สองเท่าไหร่สี่สองสองสี่สองเท่าไหร่เป็นหกครับสองสามเป็น หกอ่าเก้าไม่มีตัวหารเอาลงมาเหมือนเดิมครับต่อไปเหลือเท่าไหร่เหลือสองสามเก้าอะไรหารได้สามครับอ่าสามหารได้แค่ สามกับเก้าส่วนสองหารไม่ได้ ดึงลงมาครับ เหมือนเดิมเห็นไหม จะดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับสามเท่าไหร่ได้สาม สามหนึ่งสาม สามเท่าไหร่ได้เก้า สามสามเป็นเก้าหารต่อได้อีกไหมหารต่อได้แค่หนึ่งแค่นั้นนะครับอ่าเพราะฉะนั้นข้อนี้ เอาตัว L ลงมาครับ นี่คุณครูบอกเอาตัว L นี่คือตัว L ครับ สุดท้ายเอาตัวเนี้ยเอามาคูณกันให้หมดเลย เอาสี่เอาสองเอาสามเอาสองเอาหนึ่งเอาสามมาคูณกันเท่ากับเท่าไหร่คอรนอ ดังนั้นคอรนอ ของสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบหกคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ ง่ายไหม อ่า ง่ายมากเลยวันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ไม่เยอะนะครับ แบบฝึกหัดให้ไม่เยอะนะ มาดู จงหาคอรนอนะครับของยี่สิบเจ็ดและสามสิบอ่าโอ้โหอันนี้ง่ายมากเลยครับนักเรียน ง่ายมากเลยนะ ยี่สิบเจ็ดและก็สามสิบ เอาสามหารเลยเพราะสามหารลงตัวทุกตัวครับ อ่า สามเท่าไรยี่สิบเจ็ด สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามเท่าไรสามสิบ สามสิบเป็นสามสิบบางคนบอกว่ามันทำไมมันยังเหลือเยอะอยู่เลยคะ อ่าดูวิธีนี้บ้าง เหมือนกันวิธีของครูนะครับคุณครูจะทำให้มันเป็น หนึ่ง ท่านมีประการครูเขียนไม่ค่อยติดนะ คุณครูจะทำให้มันเป็นหนึ่งครับนักเรียนดูนะ ยี่สิบเจ็ด และสามสิบ เอาสามหาร สามเก้ายี่สิบเจ็ด สามสิบเป็นสามสิบอ่า หารต่ออีกได้ไหมได้ครับคุณครูเอาเก้าหารเลย เก้า หนึ่ง เก้า สิบหารได้ไหมไม่ได้ครับดึงลงมา บางคนว่าทำไมมันเหลือเยอะหนูไม่รู้วิธีจบวิธีจบไม่ง่ายเลยเอาสิบหารอีกครับ หนึ่งชักลงมา สิบ หนึ่ง สิบปึ๊บเสร็จแล้วครับ สามคูณเก้าคูณสิบคูณหนึ่งคูณหนึ่งเหมือนกันเป๊ะเลยคุณครูหาวิธีจบให้นะครับนักเรียนบอกว่าถ้ามันยังเหลือเยอะหนูจบไม่เป็นค่ะเอานี่เลยครับ ทำต่อให้มันเหลือหนึ่งอ่าง่ายมากเลยสุดท้ายตัวคูณก็เหมือนกันครับ สามคูณเก้าคูณสิบ เท่ากับสองร้อยเจ็ดสิบคูณหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้กับสองร้อยเจ็ดสิบเหมือนเดิม นะครับ อ่า จงหาคอรนอของสี่สิบแปดและก็หกสิบครับ เอาสี่มาหานะครับสี่หารก่อนเลยวิธีทำนะครับสี่หารก่อนเลย สี่เท่าไรสี่สิบแปด สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด สี่เท่าไรได้หกสิบ สี่สิบห้าเป็นหกสิบอ่าเราสังเกตดูดีๆครับบรรทัดต่อมาครับอ่า สาม สามเท่าไรสิบสอง สามสี่สิบสอง สามเท่าไรสิบห้า สามห้าสิบห้าข้อนี้ นะครับ ถ้ามันหารไม่ได้หรือหารได้แค่หนึ่งตัวเดียว อ่าคือจบหรือนักเรียนถ้าถ้ายังจบไม่ได้ก็หารต่อไปให้มันเป็นหนึ่งเหมือนที่คุณครูบอกนะครับดังนั้นนะครับ ดังนั้น คอรนอของสี่สิบแปดและหกสิบคือสามคูณเอ้ยคือสี่คูณสามคูณสี่คูณห้าเห็นไหมคอรนอเขาจะเอามาทั้งตัว L เหมือนที่คุณครูบอกนะครับ คอรนอเขาจะเอามาทั้งตัว L เลยเนี่ย เอามาเป็นตัว L คือเอามาทั้งหมดเลยนะครับคอรนอต่างจากหอรมอนะหอรมอจะเอามาแค่ตัว I นะครับได้เท่าไหร่ได้สองร้อย สี่สิบง่ายมากเลยอันนี้ก็เช่นกันนะครับ นี่ก็ตัวอย่างเหมือนกัน นะครับไม่ยากไม่ยากนักเรียนคุณครูเชื่อได้ว่านักเรียนชั้นป หก ของคุณครูทำได้นะครับ แบบฝึกหัดที่จะให้วันนี้คือ หนึ่งจุด หนึ่งสอง นะครับอย่าอ่าน หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะ วิชาต่อไปวิทยาศาสตร์นะครับเดี๋ยวคุณครูส่งคลิปวิดีโอให้ต่อไปสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ขอบคุณครับ